หนุ่มสหรัฐผู้สมัครงานรายนี้มีชื่อว่าแมทธิว เอฟสไตน์เป็นนักการตลาดมืออาชีพที่ต้องการจะทำงานให้กับ กูเกิล แต่ด้วยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าคนทั่วไปนะครับวิธีการของเขาก็คือการแนะนำตัวเองผ่านทางเว็บไซต์ครับ เขาเปิดเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Google Please Hire Me หรือว่าช่วยจ้างฉันทีเถอะ เขาเขียนเนื้อหาแนะนำตัวเองภายในเว็บไซต์โดยบอกเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าได้โปรดจ้างผมเถอะ Google และไม่เพียงแต่จะมีเนื้อหาว่าทำไมต้องจ้างเขาและทำไมเขาถึงเลือก Google รวมถึงมีการแนะนำประวัติส่วนตัวเหมือนกับคนอื่นๆในการสมัครงาน แต่เขาก็มีวิดีโอที่เป็นทีเด็ดนะครับ เหมือนกับเป็นการต่อยเข้าปลายคางนะครับ ไม่แน่ใจว่า Google ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วจะรู้สึกอย่างไร
Google, please. Sit. As they often say in Canada, mi casa es su casa.
เนื้อหาภายในคลิปบอกว่า Google อาจจะยังสงสัยในตัวเขาว่าทำไมต้องมาแต่งตัวสไตล์แปลกๆนี้ให้ดูด้วย
Google, you're probably wondering something right about now.
คำตอบก็บอกว่า เขาเป็นนักการตลาดตัวจริง ครับ
What kind of package did Matthew bring to Google?
คลิปนี้ เป็นการพิสูจน์ว่าเขานั้นรักในด้านการตลาดจริงๆ
Well, now that I slipped into something
แล้วก็เป็นเรื่องของ การจับความสนใจของผู้รับ
a bit more comfortable,
สาร ทำให้มีการจดจำไปตลอด
let's talk about one of my favorite things.
อายุของสินค้า
I mean,
อันนี้ก็คือว่าเขายกตัวอย่างว่าตัวเขาเป็นสินค้านั่นเองครับ
one. Pedicures.
เว็บไซต์นี้เปิดตัวไม่กี่วันก็มีผู้เข้าชม
In all seriousness, what I'm asking you for is
ล้นหลามนะครับ แล้วก็มีการนำไปพูด
one phone call and fifteen minutes of your time
ต่อนำไปขยายความหลายคนก็เชียร์ให้ เขาได้งานจาก
uh, to explain to you how I believe I can add value to your product marketing team.
Google แต่ ว่า ผลงานของเขาจะเข้าตา Google หรือไม่อย่างไร
What I can promise you is that I will, at all times, be wearing pants, and I will not wear
ถ้ามีโอกาสก็จะ รายงานให้ทราบนะ ครับ ติดตาม เนื้อหาย้อนหลังได้ นะครับที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
uh, a mustache to work,
หกสิบ วิดอทคอม ครับ
unless you want me to. Um, but to learn more about me, see my resume, get in contact, just click the link below. Thank you.